สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นอยู่ เบื้องหน้าท่านนี้นะครับ ก็คือการทำน้ำหมักมูลไส้เดือน ก็มี หลายๆท่านนะครับได้ทำคลิปเผยแพร่วิธีทำวิธีใช้อะไรต่างๆมากมาย ขออนุญาตนำเรียน กับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนในการทำนะครับก็ไม่ได้ยุ่งยาก อะไรมากมาย ก็ใช้สูตรเดียวกันนะครับก็คือ ใช้มูลไส้เดือนใหม่ๆนะครับที่เราร่อนได้ใหม่ๆเนี่ย5 กิโลเนาะ จากนั้นก็ใช้ผ้า ขาวๆหรือผ้าอะไรก็ได้ที่มัน จะห่อนะเพื่อไม่ให้เขา แตกกระจายในการที่เรา จะนำลงแช่ในถังที่เราเตรียมไว้อย่างที่เห็นนะครับ เราก็เชือกมัดแล้วก็หย่อนลงไปเห็นไหมครับนี่คือเชือกมัด นะก่อนที่จะนำหย่อนลงไปเราก็เติมน้ำก่อนนะครับให้เต็ม100 ลิตรนี่คือถัง100 ลิตรนะครับอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็100 กว่าๆนะ เมื่อ100 กว่าเราก็เพิ่มอาจจะเป็นสัก7 กิโลก็ได้นะครับ จากนั้นก็ใช้กากน้ำตาล ส่วนมาตรฐานก็คือครึ่งกิโล แต่ตัวนี้มันถังใหญ่ผมก็เลยเพิ่มเป็น กากน้ำตาล ครึ่งโลนะครับอันนี้ถังใหญ่ก็เพิ่มไปสัก7 ขีดนะครับ แล้วก็เราก็จะมีตรงนี้ครับเขาเรียกว่าปั๊มลมเนาะปั๊มลมชนิดนี้ ต่อสายเรียบร้อยโยงแล้วก็ ใส่ลงไปในน้ำ พอใส่ตอนแรกก็จะพุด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 นะจะไม่มีฟองไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ พอผ่านไป2 วันนี้2 วันแล้วนะครับเนี่ยมีฟองขึ้นมาเต็มเลย เราก็จะให้เขาทำหน้าที่ทำงานอยู่อย่างนี้ประมาณสัก5 วัน นะพอครบ5 วันหรือ6 วันก็แล้วแต่นะครับฟองก็จะหายไป กลิ่นน้ำตาลที่มันมีกลิ่นฉุนๆหน่อย บางท่านอาจจะว่าฉุนเนาะแต่ผมก็หอมมันนะ ก็จะหายไปแล้วเราก็นำไปใช้ นะการใช้ก็คือ ก็เป็นสูตรมาตรฐานนะครับอัตราส่วนก็คือ1:20 1ของภาชนะตวงนะ ส่วนเราใช้ตัวนี้ตวงนะครับตวงน้ำหมัก ตวงน้ำหมักแล้วอันนี้สมมติว่าใช้ได้นะครับเราก็เทลงไป ในภาชนะในถังอะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็เอาน้ำปกตินี้แหละ20ของภาชนะตัวที่ผมโยนลงไปนั้น เทตามลงไป ในกรณีที่เราลดทั่วๆไปนะครับ แต่ถ้าเป็นสนามหญ้าเป็น อะไรต่างๆที่ต้องการเร่งรากมากๆนะก็ อาจจะสนามหญ้านี้ก็อาจจะใช้ประมาณสัก1 ต่อ 30 40 ก็ได้นะครับ แต่ในกรณีที่ พืชผักเรามันมีเพี้ยนะเพี้ยแป้งนะขาวๆอ่ะ เราก็อาจจะผสม1 ต่อ 5 1 ต่อ 10 แล้วก็พยายามฉีดให้โชกเลยนะครับให้หยดเลยแล้ว ให้โดนตัวเชื้อแป้งนะ เพราะว่าน้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยมันไม่เหมือน เขาเรียกว่าสารเคมีเนาะ ที่มันจะทะลุทะลวงได้ขนาดนั้นนะครับ ก็จะช่วยได้เยอะเลย แต่ขออนุญาตแนะนำนะครับถ้าหากว่าท่านปลูกพริกปลูกมะเขือที่มันเพี้ยแป้งเต็มไปเลยเนี่ย ขาวโพลนเนี่ยผมว่าตัดไปเลยตัดกิ่งตัดอะไรออกไป แล้วก็ใช้น้ำหมักรดแล้วก็จะ ออกยอดออกอะไรมาใหม่อย่างสวยงามเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นผลได้มากๆก็คือตอนที่เราปลูก พืชผักอะไรใหม่ๆเนี่ยเราลดด้วยน้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ย จะทำให้ติดได้เร็วนะครับแล้วรากก็จะไม่เน่านะ ประโยชน์นะยังไงบ้างนะครับโอ้ยประโยชน์มหาศาลเลยครับ หลักๆก็คือ ช่วยทำให้รากพืชนี่แข็งแรงนะครับ รากพืชแข็งแรงเมื่อรากพืชแข็งแรงก็จะหาอาหารได้ดี ทำให้ลำต้น แข็งแรงเช่นกัน ติดดอกออกผลได้ง่าย แล้วทนทานต่อโรคนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือ ป้องกันเพี้ยแป้ง นะแมลงบางชนิดนะต้องใช้คำว่าบางชนิดนะครับบางชนิดมันก็ดื้อมาก แม้แต่สารเคมีน้ำหมัก ก็เอามันไม่อยู่ ฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีกำจัดนะพวกหนอนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยากนะครับ ก็หาวิธี คือมันไม่ได้ครบวงจรขนาดนั้นแต่ก็มีประโยชน์มากนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือมีจุลินทรีย์กว่า200ชนิดนะครับที่เป็นประโยชน์ ต่อพืชนะ อีกตัวหนึ่งก็คือน้ำหมัก มูลไส้เดือนเนี่ยมันจะช่วยกำจัดหรือรักษาพวก ราดำนะบน ใบไม้บนต้นไม้บน ผลไม้อะไรต่างๆพวกนี้ครับที่เป็นราดำที่เป็นอันตรายที่ทำให้พืชผักเราไม่งาม ประเด็นต่อมาก็คือ เป็นฮอร์โมนพืชนะที่สำคัญเลยนะครับช่วยให้ติดดอกออกผลได้เร็ว ผลสวยผลงามนะ และประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เป็น จุลินทรีย์ชนิดหนึ่งแล้วว่าเป็น จุลินทรีย์ธรรมชาติที่ทำให้ ช่วยให้ดินเนี่ยนะครับเวลาเราลดเนี่ยน้ำหมักมูลไส้เดือนที่ลงไป โดนดินโดนอะไรเนี่ยที่เราลดแล้วมันไหลชุ่มไปทำให้ดินร่วนซุย นะครับดินจะไม่แน่นนะไม่เหมือนกับสารเคมีบางอย่าง นอกเหนือจากนี้นะครับเรายังสามารถทำน้ำหมักมูลไส้เดือนเนี่ยนะครับโดยไม่ต้องผสมเลยไปลด ราดในห้องน้ำห้องส้วมนะที่มันตันหรือที่มันเหม็น หรือเอาไปใช้เกี่ยวกับบ่อเลี้ยงปลานะกำจัดบ่อเลี้ยงในบ่อเลี้ยงปลาเราที่เลี้ยงปลาน้ำเหม็นๆเนี่ย เราเทลงไปเลย หรือบางบ้านที่ชอบเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรต่างๆเวลาพวกสุนัขแมวของท่านเป็นโรค หรือว่ามันไม่ค่อยสบายเนี่ยเราก็ผสมน้ำให้เขาลงไปนอน ก็จะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ขั้นตอนที่ทำก็อย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับท่านสามารถที่จะทำเองได้นะครับ จะหนักหน่อยก็ตัวนี้แหละเนี่ย เวลาเขาลดราคาผมก็ไปซื้อมา400 บาท ตอนที่เขาไม่ลดนี่ก็800ตอนนี้น่าจะ1,000 กว่าแล้วนะครับก็ลองไปดูเนาะ แต่ถ้าท่านไม่อยากจะทำเอง ก็มีขายนะครับตามห้างตามแรงต่างตามห้างนี่อาจจะแพงหน่อย ผมเช็คราคาแล้วเนี่ยลิตรหนึ่งก็100 กว่าบาทนะครับท่านลงไปดูได้ตามห้างใหญ่ๆน้ำหมักมูลไส้เดือนเขาจะมีโลโก้มีอะไรสวยงามเลย แต่เราทำแต่ถ้าขายทั่วๆไปเนาะ อย่างคนที่เขาเลี้ยงไส้เดือนเขาทำเองนี้ก็ไม่แพงนะครับ อย่างผมขายอยู่ในลิตรหนึ่งแล้ว10 บาทเท่านั้นเอง นะก็พร้อมที่จะ ส่งให้ทุกท่านนะครับที่อยากจะใช้อยากจะทดลองใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนเนาะ มันมีประโยชน์จริงๆนะครับเพราะว่าพืชผักของผมที่ฟาร์มเนี่ยเนาะผมก็ปลูกไม้สวยงามด้วยอะไรด้วย โดยเฉพาะพริกมะเขือเนี่ยเราก็ปลูกไว้กินเองอะไรเอง จะไม่มีเพี้ยแป้งเลยนะครับเพี้ยแป้งจะไม่ขึ้นเลย ก็อยากจะกราบเรียนทุกท่านว่า ถ้าต้องการอยากจะใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับก็เข้าไปใน Google เข้าไปถามดูว่าตรงไหนเขาขายบ้าง ถ้าท่านซื้อผ่านจาก บริษัทนะที่พวกเราทำส่งไปเนี่ยราคามันก็จะแพง แต่ถ้าท่านซื้อจากผู้ผลิตโดยตรง ที่เขาบรรจุไม่ต้องมีแพ็กเกจสวยงามเป็นขวดธรรมดาอะไรเงี้ยก็จะไม่แพงนะครับ ผมว่ายุคนี้เราต้อง save ไว้ก่อนแหละนะครับอย่าไปซื้อตามที่เขามีแพ็กเกจสวยๆไปหลงแค่แพ็กเกจมันไม่ใช่ เพราะว่า คนที่เขาขายในเฟซใน Facebook ในโซเชียลต่างๆเขาก็รับจากพวกเรานี้แหละครับ เราก็ส่งให้เขาไป เขาก็ต้องไปบวกส่วนต่างบวกอะไรต่าง หรือบางทีเขาก็ไม่ได้ มีของที่บริษัทเขา เขาก็มีชื่อพวกเราก็ไปเวลาเราต้องการเขาต้องการราคาไหนเขาจะส่งมาที่เรา ที่ผู้ผลิตแล้วก็ส่งให้แต่ส่งให้ต้องส่งในราคา ของบริษัทนั้นๆที่เราเข้าไปคอนแทคกับเขาไปดีลกับเขา อย่างส่วนผมเองเนี่ยผมไม่ได้ดีลกับใครเลยนะครับทำเองทำเอง ส่งเองขายเองทั้งไส้เดือนทั้งมูลไส้เดือนทั้งน้ำหมักมูลไส้เดือน แล้วก็คงมีหลายๆท่านที่ทำเหมือนผมเนาะ คือเราไม่ไปดีลกับใครไม่ไปส่งให้ใคร แต่เราทำเองขายเองผลิตเอง โลโก้เราอาจจะไม่สวยแพ็กเกจเราอาจจะไม่สวย ก็อยากจะฝากทุกท่านนะครับที่สนใจการเกษตร ยิ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับโควิดก็ยังไม่ จางหายไปจากพวกเรา นะออกตลาดบ่อยๆก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็ปลูกผักเถอะครับ พริกมะเขือสะระแหน่อะไรต่างปลูกไปเถอะนะ เอาไว้กินเองในครอบครัวเราแบ่งญาติพี่น้องเรา เราก็ขายนะครับ ผมบุญรักษ์กองมิ่งนะครับอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดสุรินทร์ครับวันนี้มาอยู่ที่โคราชแล้ว บ้านทุ่งกระโดนตำบลศรีมุม อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0818787089 ว่างเว้นมีเวลาแวะเข้าไปเยี่ยมเยียนได้นะครับ ติดตามทาง YouTube นะครับบุญรักษ์คลองมิ่ง Facebook นะครับมีทั้ง แฟนเพจนะครับไส้เดือนบุญรักษ์ฟาร์มแล้วก็บุญรักษ์คลองมิ่ง ทางไลน์มีครบนะครับลอง search เข้าไปได้ใน Google นะครับบุญรักษ์คลองมิ่ง ขอบพระคุณทุกท่านครับ 0818787089 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ